ช่วงนี้เจ้าของเฮ็ดงานก็เมื่อย นี่เฮ็ดคือไว้กัน เอาดีเถอะเด้อย่างเมื่อย
อืมเมียนอยู่ ไว้ รวมเบิดเลย
แม่นแล้วบักโอ้ยออกมาบ่ยังเลย
พ่อใหญ่จะเขาว่าฮับโอ้บ่ได้เนาะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับ หลังฝนตกเมื่อคืนนะครับ คุณผู้ชม เมฆยังเยอะอยู่นะครับ เมฆยังเยอะอยู่ มีน้ำขังมากนะครับ ทุ่งนาหลังจากที่ฝนไม่ได้ตกนานแล้วนะครับ ก็ ทุ่งนาก็เริ่มมีน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่นะครับ ทุ่งนาก็มีน้ำขังแล้วนะครับ อันนี้อันนี้เป็นนาดำนะครับคุณผู้ชม บรรยากาศบ้านนาบ้านทุ่งนะครับ <coughs> มีเสียงเขียด เสียงแมลงนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆนะครับผม โอเคครับ เอาบรรยากาศท้องนาท้องลุกท้องทุ่งมาฝากนะครับ กับช่วงเวลายาม